โอ้ ซอยจุดีลูกมื้อนี้เฮา
อือฮึ
แซ่บๆเอ้า
ไว้
สวัสดีเพิ่นแม่ลูก อืม อุ้ย
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องครอบครัวน้องคนน้องน้องฝน
โอ้ย
ฝนไป
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับครอบครัวเนาะน้องเฟิร์นน้องฝน channel เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่มีหยังหลายพาลูกสาว ลา กับบักลูกเขยอัปปี
โอ้
มากินซอยจุเอ
น่ะเจ้าชอบด่าข่อยไหม
อ นี่นี่
ศอกสะบ้อเนี่ย โอ้ห่วย โอ้ย
เอาลูกอ่ะนี่เนี่ยน้อยๆชิ้นน้อยๆไอ้หลากินเลยเดี๋ยวพ่อก็ยิบอุ้ยไอไอ เอานั้นมาให้พ่อสิลูกบักสองสาว นี่ละ
มาเดี๋ยวลิ้นให้
ที่แรก พ่อก็เครียดให้มันแล้วดิ แต่ว่าพ่อมีตัวนี้แหละที่บ่เครียดให้มันเครียดให้มันบ่ได้คือมันหู
เออแต่เครียดหาที่แตกยัง
ดีมากลูกเออดีมากลูกโอ้พ่อพ่อไม่เครียดให้ลูกหรอก
เออ
พ่อลูก หินเล่าให้พ่อ
หินแล้ว อืม
ที่หลายกินบ่ได้เลยลูกเด็กหน่อยกินบ่ได้อันนี้ของผู้ใหญ่
อือหือ
อ้าย โอ้ขาพยาธิ
เหรอโอ้เพิ่งรู้
มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันบ่ว่าอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดบ่ว่าแต่อยู่ไสคอมเมนต์มาบอกครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับเด้อคอมเมนต์มาว่าให้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเฮ็ดหยังบอกเลยครับผม มามามากินซอยจุน้ำกันบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานเด้อครับเด้อมากินน้ำกันมาพี่น้องทางลาวเฮาอืม อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บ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  บ่ได้ กินโดนแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
มึงตับพี่น้องมึง ตับงามๆเลย
โอ้งามอีหลี
แม่นุชซื้อมา อืม อะไรลูก
ตับงามแต่คนกินงามกว่า
นะ
อืม
มาได้
ได้ห่วย เจ้าเนี่ยโอ้
มามาลูกมา
อืม
ย่าหนึ่งเกินไป
อะไร เจ้าจะเจ้าจะกักหาที่แตกยังถามจริง
เต็ม อืม อุ้ย
โอ้ยกินกินไปเลยกินไปเลย
มันก็นี่ไหม
เออ
อืม
อยู่ใกล้ๆจะศอกสับศอกไปแล้วเนี่ยศอกซะบ่เนี่ย อืม
เต็มอย่าเว้า
อือฮึ
อืม สิหน่อยป่ะลูกแล้วพอหั่น เอาบางๆสิหน่อยเนาะ ทำไมบ่
อืม
อืม สิหน่อย อืม หลายกินได้หลาย อย่าไปสนใจ แบบหลอกมันแม่โลกหลอกซื้อนั่นซื้อนี่พ่อเนี้ยพี่เติมตั้งแต่นั่นซื้อนั่นเนี่ย
อืม
โอ้มึงพี่น้องตับ ตับสดๆเลยครับผม
ว่า
เฮ้
เบิ่งง่วงงามถ้าวางพุ่นแม่หันไปพุ่น
ใส่
อือหือ
ง่วงยังลูก
ง่วงง่วง
อร่อยมากเลย
คือเอาอัน
อร่อย
มันยิบกินได้เหิงลูก
หยิบเอง
วิบเมื่อกี้นี่
อืม
แม่นบ่
แมน
แม่น
อืมหั่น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 อืม
แม่นบ่ลูก
เริ่มหั่นที่แจกอยู่
นี่ได้เยอะเห็นพ่อเนี่ยจังสี่แม่ลูกเพราะว่า พ่อบ่ไว้ใจมัน มึงพี่น้อง พี่น้องตับ
อืม
มามามาพี่น้องทางลาวเฮามื้อนี้พ่อเยี่ยม ก็ให้ลูกเขยกิน อืม
หืม
พอเยี่ยมจะให้ลูกเขยกินมึงพี่น้องมึงตับ อ่ะลูก
หืม
พ่อป้อน
เออพ่อไม่ต้องเป็นกูด้วย
ฮะอุ้ยมึงมาพูดกูอะไรกับพ่อ
พ่อ โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ย อะไรวะ
โอ้ย เอาตายแล้ว
พ่อป้อนตับนะมาเลยป้อนอะไรเป็นกู
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เออขอโทษขอโทษครับพ่อโอ้
โอ้ยมากูอะไรอย่างนี้ลูกโอ้ย โอ้โห มาครับมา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  กิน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 นี่ครับมา มาพี่น้องมา มามาเออ อือหือ
เออเนี่ยข่อยข่อยป้อนเจ้าขึ้น
หือ
เนี่ยเนี่ยเนื้อ เออผมป้อนให้มา อ้าปาก
ไม่ต้องป้อนลูก
เออเออไม่เป็นไรป้อนอ่าอ่าอะไรเดี๋ยว
ลูกมา หือ
ก็แบบน้ำอ่าป้อนอ่ะป้อนป้อนให้ป้อนให้
หือ
ป้อนให้เลยเหรอ อือหือ
โอ้
อืม เอ้ย ป้าดได้การได้การไปกินกินกิน เอ้ย อ่า อืม ว้าอร่อย
ยังเป็นหมังมัน กูเฉียดเรา
โอ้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 ตายได้โอ้ตายโอ้ยังเหลือเหลือแล้ว โอ้ยใครจะไปแกล้งพ่อไอ้ล้มผมเนี่ยรักพ่อจะตาย อืม
อย่า
อืม
ป้อนพ่ออย่าจก
อืมอืมโอเคได้อืมไม่หรอกก็
เลิกสิลูก มันถือกระเลียกพ่อ
เออใช่โอเค ก็เดี๋ยวพ่อก็กินเหล้าอืม
ป้อนพ่อป้อน อันนี้เหมือนพ่อป้อนลูกลูก
อืมอืมใช่ใช่
อันนี้ลูกเล่นบักจกเข้าไปในหูปากพ่อเลย บักห้านิ้วเลยนะลูก หืมอย่าทำพ่องั้นนะ
อืม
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 พ่อให้อภัย
เนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
อย่า อย่าไปจับลูกอย่าจับ
อ๋อ อ๋อไม่จับไม่จับเห็นมือน้องเขาเลยโอเคโอเคกินเหล้ากินเหล้ากินเหล้ากินไป
อืม
อืม โอ้ย โอ้ยโทษครับ
หืม
อือหือ
หืม
ไง อือหือเอ้ยเอ้ยอย่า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  กินกินเข้าไป อ่า กลืนเอื้อก อ่า นั่นแหละ โอ้เป็นไง
ทั้งหากทั้งเหล้าลงไปเลยลูก มึงอย่าเออสิลูก อุ้ยทำไมทำอย่างนั้นพ่อกินเหล้าอยู่อย่าไปทำอย่างนั้นลูก
โอ้ย เอ้ยชื่นใจ โอ้ยมือเปื้อนหมดแล้วเนี่ยอื้อหือ
โอ้ย อย่าไปจับมือลูกสาวพ่อลูก
อ้าวเหรอ อ๋อโอเคไม่จับไม่จับอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษอืม
กินลูกกินโอ้ย อุ้ยบักกันนี่แม่มึงเนี่ยกูกันบักพริกจิ้มตามึงเนี่ยนี่ห่วย
อุ้ โอ้เอากินกินกิน อืม
แซ่บดีทุกคน
เอาเลยผมอีกคำผมอิ่มแล้วแหละ
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันครับผมมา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  เมื่อนี้อยู่ยาแอน
อือฮึ
เขาอิ่ม
พอเยี่ยม
เดี๋ยวเด้อ
ยัน เน็กสอกกันบัก
สอก
ลูกเขยปล่อยอยู่ครับเพราะว่า
จริงอืม
แกล้งพอบ่ดี
อืมใช่ใช่
เฮ็ดหยังพอกับบ่
อืมใช่จริง ใครแกล้งพ่อเนี่ยไม่ได้นี้เราคุณมากจริงคนที่แกล้งพ่อนั่นเลย
อีหลายย่านเนี่ยลูก
ใช่ใช่ถูกต้องอืม
อย่าไป
เอามือคอย
มือโอ้ย โอ้ยบักภาคเอ้ย
เออไง เอาอิ่มแล้วปิดช่องเด้อ อืม
เอาบอกเพื่อนลูก
สำหรับใครใครมาคลิปนี้ก็
ไม่ให้พูด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยครับ
ครับผม
ถ้าการทำใดวาจาที่ที่บอสสุภาพก็ขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ข่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม
มันคือเป็นคนยังสั่นวะ สวัสดีครับ